สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมก็มาพบกับผมเช่นเคยโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนหรือว่ามาแนะนำแนะแนววิธีการถักสร้อยห้อยตะกรุดหรือว่าห้อยพระ3ห่วงถักติดกับตัวสปริงพุกนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีคำตอบให้พี่น้องแน่นอนนะครับไปฝึกกันเลย อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ หลักๆที่เราจะใช้นะครับ เป็นเชือกเทียนเบอร์3นะครับ เป็นเชือกเทียนเบอร์3เนี่ยจะมีขนาดเส้นเล็กนะครับ จะขนาดเส้นเล็กกว่าเบอร์2นะครับจะใช้เป็นเชือกเทียนสีดำเบอร์3นะครับ แล้วก็ ไหมทองนะครับไหมทองที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับผมจะใช้เป็นตัวไหมทองเบอร์9นะครับเบอร์9ดูยังไงนี่เองนะครับ9แฮชแท็กนะครับถ้าเป็นเบอร์6ก็จะเลข6เบอร์12ก็จะเลข12นะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมนำมาใช้จะเป็นเบอร์9นะครับ กาวร้อน กรรไกร ไฟฟู่หรือไฟแช็กนะครับ สายวัด แล้วอุปกรณ์สำคัญเลย สำหรับคลิปนี้ สปริงพุกนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนการทำได้เลยครับ ตอนที่1นะครับผมก็ได้ไปตัดเส้นแกนนะครับเส้นแกนที่จะถัก มาความยาวประมาณ 40-50 นิ้วนะครับผม1เส้นนะครับ แล้วเส้นถักจำนวน4เส้น เส้นละ2วาถึง2วาครึ่งนะครับ อันดับแรกเลยผมก็จะมาทำการตึงแกนนะหรือว่ามัดแกนนั่นเองนะครับ มัดแกนให้แน่นๆนะครับ แน่นเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผม เนี่ยให้มันแน่นแบบนี้เลย เหมือนสายกีตาร์เลยนะครับ แล้วเมื่อเราตึงแกนเสร็จอันดับต่อไป ก็คือเชือกที่จะถักที่เราตัดมา ความยาว2วาถึง2วาครึ่งจำนวน4เส้นนะครับ จะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับแบบนี้ว่า เส้นแกนที่เราตัดมา 40-50 นิ้วเราจะตึงแกนแล้วจุดศูนย์กลางนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ จุดศูนย์กลางของ40นิ้วก็คือ20นะครับจะอยู่ตรงนี้นะ20นิ้วนะแล้วก็เส้นที่เราจะถักนะครับความยาว2วานะ เนี่ยผมตัดมาแล้ว2วานะครับก็ทำการทบครึ่งแบบนี้นะครับ4เส้นนะ เมื่อเราทบครึ่งเสร็จแล้ว เราก็เอาตรงที่เราทบครึ่งนี้มามัดใส่ตรงจุดศูนย์กลางคือ20นิ้วนะครับ มัดใส่ก็คือเราไปหาเศษเชือกมานะครับ ที่เราตัดทิ้งแล้วที่ไม่ได้ใช้นะครับ เอามามัดแบบนี้เลยนี่มัด เงื่อนธรรมดานะครับ มัดแล้วเราก็เอาพันไว้เฉยๆ เพื่อไม่ให้มันละเกะละกะเวลาที่เราถักนะครับ ต่อมาเราก็จะมาแบ่งเชือกออกให้เป็นกากบาท แบบนี้นะครับเป็นคู่นะ เป็นคู่ใครคู่มันนะมันจะมีทั้งหมด2คู่นะครับ4เส้นนะให้เป็นกากบาทนะครับ แบบนี้เลย เราก็จะมาเริ่มต้นในการถักได้เลยนะครับ ในการถักเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังว่าเราจะถักวนซ้ายนะครับ วนซ้ายนี่ถักยังไงนะครับก็คือจับขึ้นมาคู่หนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็เอาข้างขวาเนี่ยข้ามมาฝั่งซ้ายข้ามมาฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือวนซ้ายนะครับข้ามนี่ก็คือข้ามแกนนะเส้นแกนจะอยู่ตรงนี้ เชือกเส้นนี้จะอยู่ข้างบนแกนนะครับ แล้ว เอา ตัวนี้มาข้ามเส้นนี้ นะครับข้ามเส้นดำแล้วก็มือเราเนี่ยล้วงตรงนี้ล้วงใต้แกนนะครับ จับมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลูดเข้ามาเบาๆนะครับ รูดเข้ามาแบบนี้แล้วเราก็จับเชือกให้มันเป็นกากบาทเหมือนเดิมนะแล้วเราก็มาจับคู่นี้นะครับ จับคู่นี้เสร็จแล้วก็เหมือนกันนะครับบนซ้ายนะ แบบนี้นะครับ ไปแบบช้าๆแบบละเอียดเลยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงเข้ามาอย่าเพิ่งดึงแน่นนะ แล้วก็ปล่อยจับคู่นี้นะครับ เหมือนกันเหมือนเดิมเลย ข้ามมาด้านซ้าย ปึ๊บแบบนี้นะครับ เราก็เริ่มดึงให้มันแน่นขึ้นมาหน่อย นะครับเนี่ยเหมือนเดิม แบบนี้นะครับ จับ แบบนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราถักมือใหม่จะเห็นไหมว่า เชือกเนี่ยมันจะหมุนใช่ไหมครับเมื่อมันหมุนเราไม่ต้องไปกังวลนะครับเราไม่ต้องไปบิดตัวตามมันหรือบิดมือตามมันนะเราก็แค่จัดใหม่เท่านั้นเองนะครับ เนี่ย จัดใหม่แบ่งออกให้เป็นกากบาทแบบนี้นะครับแค่นี้ก็ง่ายแล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็มาเริ่มถักใหม่ได้เลย นะครับแบบนี้ นี่นะครับ เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมว่าถ้าเชือกมันหมุนเราก็แค่มาจัดใหม่ให้มันเป็นกากบาทเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ แล้วเมื่อเรามาจัดเป็นกากบาทแบบนี้แล้วมือใหม่จะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นคู่ไหนก่อนใช่ไหมครับคำนี้เป็นคำถามยอดฮิตมากเลย ก็มาดูกันใกล้ๆนะครับแบบนี้นะ พี่น้องจะเห็นไหมว่าสังเกตดูนะว่า เชือกเนี่ยมันอยู่อย่างนี้มันเป็นกากบาทนะครับนี่ เห็นไหมอันนี้มันจะอยู่ข้างบนใช่ไหมคู่นี้มันจะอยู่บนนะแล้วก็คู่นี้จะอยู่ล่างใช่ไหมครับให้เรามาเริ่มต้นที่คู่ล่างนะมันจะมีบนล่างแบบนี้เห็นไหมครับต่ำกับสูงเห็นไหมคู่นี้จะต่ำนะเนี่ยนะครับเราก็มาเริ่มต้นคู่นี้ นะครับแบบนี้เองนะ ดึงนะครับ แล้วก็มาเริ่มคู่นี้เวลาดึงดึงให้แน่นเลยนะครับนี่ ให้มันแน่นเลย นะครับแบบนี้เลย นี่นะครับเชือกก็จะออกมาเส้นกลมแบบนี้นะครับ เส้นกลมแบบสวยงามเลยนะครับ แล้วผมจะมาอธิบายให้ฟังว่า คือเส้นนี้ผมจะทำมาตรฐานอยู่ที่24นะครับสวมหัวได้นะ อยู่ที่24สวมหัวได้นะครับ เนี่ยเราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะสมมติว่า คือผมจะถักทั้งหมดนะ24 นิ้วนะครับก็คือเราจะเริ่มถักที่ตรงกลางนะครับผมจะถักมาฝั่งนี้12 นิ้วแล้วถักมาข้างหลังอีก12 นิ้วนะครับ แล้วก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆให้มันได้ความยาวอยู่ที่12 นิ้วนะครับ ผมจะมาสมมุติแล้วผมจะมาสมมุตินะว่าผมถักฝั่งนี้ได้12 นิ้วแล้วนะครับผมจะเปลี่ยนด้านมาถักฝั่งนี้นะครับคือฝั่งนี้สมมุติว่าผมถักครบแล้วนะก็จะเปลี่ยนด้านมาถัก มาฝั่งนี้เราก็จะมา แก้มัดแกนออกนะครับแบบนี้นะ แกนที่เรามัดเนี่ยแก้ออกเลยนะครับ แก้แกนออกนะครับแล้วเราก็หมุนปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาตึงแกนใหม่นะครับคือเปลี่ยนด้านอ่ะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมาตึงแกนใหม่นะ ก็มัดทำการมัดแกนใหม่ให้แน่นๆนะครับ ก็คือฝั่งนี้เราก็รวบเข้ามาข้างหลังไว้นะครับ แล้วไอ้ตัวที่เรามัดเนี่ยเราก็มาทำการแก้ออกเลยนะครับ แก้ออกนะครับ แล้วเราก็มาจัดตัวเชือกเนี้ย ให้มันเป็นกากบาทเหมือนเดิมนะครับ จัดให้เป็นกากบาทนะ นี่นะครับแล้วก็แยกออกแล้วก็ดึงนะ แยกออกให้เป็นคู่ใครคู่มันนะแล้วก็ดึงนะครับ แล้วเราจะเริ่มคู่ไหนนะครับก็ตามที่สอนเลยมันจะมีบนกับล่างนะให้เริ่มที่คู่ล่างก่อนนะครับ แล้วเราก็เริ่มถักไปเลยนะครับแบบยาวๆเลยนะ ก็คือเราจะถักไปฝั่งนี้อีกความยาวอยู่ที่12นิ้วนะครับ ก็คือทั้งหมดนะฝั่งละ12รวมกันมันก็จะเป็นความยาวอยู่ที่24นิ้วนะครับผม นะ เนี่ยถักไปอย่างนี้นะครับ ถักไปเรื่อยๆเลยให้มันครบ24นิ้วนะครับ ก็ถักได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะครับผมถักมาในความยาวอยู่ที่24นิ้วนะครับก็แบบนี้เลยนะ ความยาวตามที่เราต้องการนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงนะครับผมก็จะมาตัดปลายเชือก ฝั่งหนึ่งนี่ออกนะครับ พี่น้องสังเกตดูดีๆนะตรงจุดนี้นะครับ แบ่งเชือกออกให้เป็นคู่แบบนี้นะคู่ใครคู่มันนะครับ แล้วก็แกนตรงกลางนี่นะ ผมจะตัดเชือกคู่บนนะครับเนี่ยคู่บนนะ เห็นไหมว่า เนี่ยคู่บนนี่นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะตัดคู่บนนะสังเกตดูดีๆนะครับผมตัดคู่บนนะตัดให้เหลือปลายเชือกประมาณ1มิลนะครับแล้วก็ตัดเส้นแกนด้วยนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะเหลือเฉพาะคู่ล่างนะครับ2เส้นนะ2เส้นนี้เราก็พับรวบลงมาแบบนี้นะครับ นะแล้วเราก็มาจุดไฟ เวลาที่เราจะจุดไฟเรารวบพวกนี้เก็บให้มิดชิดนะครับให้มันเหลือเฉพาะปลายที่เราจะจุดนะอย่าให้เปลวไฟไปโดนส่วนที่เราไม่อยากให้โดนนะเดี๋ยวงานจะพังนะครับผม ทำการจุดได้เลย นี่นะครับ จุดแล้วก็เอามือบี้นะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับมันไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยบี้แล้วมันก็จะเหลือ อยู่2เส้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็มาเริ่มขั้นตอนต่อไปนะครับหลายคนจะสงสัยว่าทำไมผมตัดแค่ฝั่งเดียวใช่ไหมครับฝั่งนี้ทำไมไม่ตัดนะครับคือที่ผมไม่ตัดเนี่ย ผมกำลังจะบอกว่าผมจะทำให้เห็นตัวปัญหานะครับแล้วเมื่อเราเจอปัญหาแบบนี้นะครับ เราจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันได้เลยนะครับชมกันยาวๆเลยนะ ขั้นตอนนี้ก็คือผมจะมา มัดใส่กับตัว สปริงพุกนะครับ แล้วก็มา เอาครีมบิดออกได้เลยนะตรงห่วงมันเนี่ย เอาห่วงที่อยู่ในตูดมันออกเลยนะครับ นี่นะเอาทิ้งเลยบิดออกทิ้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ครีมหมุน ให้มันตรงนะครับนี่ ให้มันตรงแล้วมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะ ปึ๊บ นะครับจะเปลี่ยนพระง่ายเลยตัวสปริงพุก ผมก็ได้มาแล้วแบบนี้นะครับผมก็จะมาจับปลายเชือกนะ ขึ้นมา2เส้นแบบนี้นะครับ ปลายเชือกนี้นะปลายเชือกตัวนี้นะ ขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็จะมาสอดใส่ในรูนะครับ ในรูของก้นสปริงพุกนะ สอดเข้าไปสอดสวนกันนะครับ สองเส้นนี้สอดสวนกันนะเนี่ยนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ นี่แบบนี้เลยนะพี่น้อง แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาเข็มมาเย็บนะครับต่อไป นี่นะ เอาเข็มมาเย็บนะครับ เข็มเย็บตรงไหนเนี่ยนะครับผมจะแทงเข้าตรงนี้นะ เนี่ยแทงเข้าแค่นี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ ในส่วนของฝั่งนี้ ผมก็จะแทงสวนมาแบบนี้นะ ก็จะแทงสวนไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย แทงสวนไปแบบนี้ นี่นะครับดึงเห็นไหม งานมันเราใช้มือเนี่ยจับประคองนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงนะครับ เห็นไหม แบบนี้เองนะครับ ไม่ยากไม่ง่ายนะต้องใช้เวลาในการฝึกนะครับ เวลาจะเป็นคนสอนเทคนิคให้เราเองนะครับเห็นไหมแบบนี้นะจัดให้เรียบร้อยให้มันอยู่ตรงกลางห่วงนะครับ แล้วทีนี้เราจะใช้กาวร้อนมาหยดตรงนี้นะครับ กาวร้อนติดไว้เลย ปึ๊บนี่นะครับ ติดห่วงไว้เลยนะ ให้มันแน่นนะครับเห็นไหมแบบนี้เลย เราก็รอสักพักให้กาวมันแห้งนะครับ เมื่อกาวมันเซ็ตตัวแล้ว ก็จับปลายเชือกขึ้นมาสอดเข้ารูอีกทีนึงนะครับ สอดเข้าแบบนี้นะ ปึ๊บนี่นะครับฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็สอดกลับมานะครับคือสอดสวนกันอีกทีนึงนะครับ ถ้ามันสอดยากก็ค่อยๆสอดนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลย เห็นไหมนะครับเราก็ดึงเข้ามานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำการมัดนะครับมัดก็คือมัดบน มัดบนก่อนนะก็คือเอาฝั่งนี้ ข้ามมานี่แล้วก็ มัดเงื่อนนะครับบนล่างนะมัดธรรมดาปกตินะ นี่นะครับ ก็ใช้มือจับประคองนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงให้แน่นนะครับไม่ต้องแน่นมากให้มันตึงมือก่อนนะแล้วก็มัดล่างก็คือเหมือนกันนะมัดเงื่อนธรรมดานะครับ นี่นะ เหมือนเรามัดเชือกธรรมดานี่แหละนะครับ เนี่ย มัดบนทีนี้ มัดบนมัดล่างมัดยังไงก็คือ เนี่ยมันจะอยู่บนแล้วก็อันนี้ก็จะอยู่ล่างเห็นไหมครับแล้วก็มัดล่างอีกทีนึง นะ นี่นะครับ แค่นี้ก็ ไม่หลุดไปไหนแล้วนะครับ ในส่วนของ เรามัดเสร็จแล้วเราก็รูดมาแบบนี้ พับมานะแล้วก็มาตัด ประมาณนี้นะครับตัดให้มันเหลือปลายประมาณ3มิลถึง4มิลนะ แล้วเราก็ทำการพันเลยทีนี้ มันจะเหลือปลายเชือกอยู่ ข้างหนึ่งเราก็พันนะครับ พันเรียงมาไล่มาเรื่อยๆนะ ตรงไหนที่มันแบบมันเว้าหรือมันเล็กหรือมันไม่สวยนะเราก็ พันให้มันสวยนะครับ นี่เห็นไหม แบบนี้นะครับ เมื่อเราพันเสร็จแล้วเราก็มัด นะครับ มัดดึงให้มันแน่นนะครับ มัดยังไงก็ได้นะให้มันแน่นนะ นี่นะครับ เราก็ไฟตัดกรรไกรตัดแล้วก็ไฟจุดนะ แบบนี้นะครับ จะพี่น้องจะสังเกตดูว่าเนี่ยมันยังไม่กลมเลยใช่ไหม แล้วก็มาจัดให้มันกลมนะเอามือบีบๆนวดๆนะ นี่นะครับ หรือเมื่อเราจัดแล้วเอ๊ะทำไมมันยังเนี่ยมันขี้เหร่มากเลยใช่ไหม ก็ตัวช่วยสำคัญนะครับ ก็คือเอาครีมเนี่ยมาบีบ บีบให้เชือกมันเละให้มันนิ่มแล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปให้มันกลมนะครับ นะบีบให้เชือกมันนิ่มแล้วเราก็เอามือจัดนะให้มันสม่ำเสมอนะครับนี่นะ เห็นไหมมันจะกลมสวยเลยใช่ไหมครับ เมื่อมันกลมสวยเนี่ยเวลาเราเย็บงานมันก็จะสวยนะจุดนี้สำคัญมากนะครับต้องใจเย็นๆนะ อย่าใจร้อนเด็ดขาดนะครับ เห็นไหม กลมสวยเลยนะครับแล้วเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จเราก็จะเอากาวมาทานะครับ ทาแบบนี้เลยเนี่ย นะครับ ทาให้มันทั่วนะทาทำไมก็คือทาให้ตัวนี้มันแข็ง เมื่อมันแข็งแล้วมันก็จะง่ายต่อการเย็บนะครับ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวชิ้นงานของเราด้วยนะครับผม นะเดี๋ยวเราก็รอสักพักให้กาวแห้งแล้วเราก็มาทำอีกข้างนึงนะครับ เมื่อฝั่งนี้กาวมันแห้งแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมถักอยู่ที่24นิ้วใช่ไหมเส้นแกนนะ แล้วเราก็มาทำการวัดนะครับวัดจากปลายเลยนะ คือเราจะถักอยู่ที่24นิ้วอ่ะเนี่ยเราก็วัดไล่มาเรื่อยๆเห็นไหม มันจะกลายเป็น25นิ้วทันทีนะครับ ทำไมผมถึงทำแบบนี้นะครับคือผมจะทำให้เห็นปัญหาแล้วว่าเมื่อมีปัญหาเนี่ยมือใหม่เนี่ยพี่น้องมือใหม่เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่รู้นะครับเราควรจะแก้ปัญหายังไงนะครับ เนี่ย นะครับ เราจะเอาแค่24นิ้วอ่ะแต่มันมา25นะครับเราก็ทำการแก้นะครับ แก้ยังไงนะ ก็นี่เลยนะครับเชือกเนี่ยแบ่งออกอย่างนี้ เนี่ยมันจะเป็น คู่ของใครของมันนะเวลาแก้เนี่ยนะครับ เราจะแก้แบบนี้เอาปลายเข็มเนี่ยแหย่เข้าไปแล้วก็ลูดออกแบบนี้นะครับ เนี่ย แก้แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะ ให้มัน ได้ความยาวตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราแก้มาแล้วสักพักเนี่ยให้เราเอาไอ้ ตัวสปริงพุกเนี่ยมาวัดดูนะครับวัดจากฝั่งนี้นะแล้วก็ไล่ไล่ไล่มาเนี่ย ให้มันมาจรดปลายเนี่ยคือมันถ้ามันได้24ก็คือโอเคนะครับ นะทำแบบนี้นะครับ